เดี๋ยวค่อยตัด
こんにちはสวัสดีค่ะ คลิปนี้คุณแม่พา MamaEmachan ออกมาถอนหญ้าทำความสะอาดบริเวณสวนข้างๆบ้านกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าหน้าร้อนแล้วจะต้องเคลียร์พื้นที่ไว้ตกแต่งสวนและปลูกผักของปีนี้กันค่ะ พอหมดหน้าหนาวแล้วMamaEmachan ก็ชอบออกมาเล่นบริเวณสวนข้างบ้านตรงนี้เป็นประจำค่ะ และวันนี้แดดดีและอากาศก็ดีมาก เหมาะกับการออกมาเล่นนอกบ้านมากเลยค่ะ แม่ก็เลยออกมาเล่นกับน้องและสอนน้องถอนหญ้าด้วยค่ะวันนี้
Ada. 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 Ada.
บริเวณข้างบ้านตรงนี้ก็จะทำพื้นที่เล่นตักทรายไว้ให้น้องด้วยค่ะ ถ้าวันไหนที่อยู่บ้านกันแล้วแดดดีๆแล้วฝนไม่ตกก็จะออกมาเล่นตักทรายด้วยกันตรงนี้ตลอดเลยค่ะ
จะร้อนเหรอวะ
Yes.
โอ้ย上手ね。ありがとう。わあ。อันนี้ ให้น้ำเลย ไอ้ はい。どうぞ。จุยจุย ต้นอายาเมะดอกอายาเมะ อันนี้เป็นดอกอายาเมะนะคะ ปกติก็จะ ถ้าหน้าหนาวก็จะเหลือแต่หัวอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วพอพ้นหน้าหนาวมามันก็จะมีใบงอกขึ้นมา แล้วก็มีดอกขึ้นมา ก็คืออยู่ได้ทุกฤดูค่ะこれゴミこっち。ありがとう。ありがとうね。上手だ。偉い。
แม่ก็ให้MamaEmachan เล่นเลอะเทอะไปเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยพาน้องไปล้างตัวทำความสะอาดทีเดียว น้องจะได้เล่นสนุกได้แบบเต็มที่เลยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะทำ เป็นบล็อกให้น้องไว้เล่นทรายเลยค่ะ น้องก็จะออกมาเล่นอย่างนี้นะคะ ทุกวัน เฉพาะวันที่อากาศดีๆอะค่ะ ก็จะออกมาเล่นตรงนี้ตลอด แล้วก็บางครั้งก็จะพาไปเล่นกับคนอื่นที่สวนสาธารณะบ้างค่ะ ตรงนี้คุณแม่ก็จะปลูกต้นไม้ คิดว่าน่าจะปลูกลาเวนเดอร์ค่ะ เพราะว่ารอดชีวิตมาทุกปี อันนี้คือลาเวนเดอร์ค่ะ นี่ ตรงนี้จริงๆหิมะหนามากเลยค่ะ แต่ว่า ลาเวนเดอร์นี่ไม่ตายนะคะ แตกยอดใหม่แล้ว เดี๋ยวเราจะตัดข้างบนทิ้งกันค่ะ ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้เพาะปลูกอะไรได้มากมาย นี่นะคะ มี2ต้น และอันนี้ก็เป็นผู้รอดชีวิตอีกต้นหนึ่งนะคะ กุหลาบ กุหลาบนี่ทนหนาวมากเลยค่ะ ซื้อมาตั้งแต่ต้นประมาณเท่านี้ หน้าหนาวเราก็จะ มัดไว้อย่างนี้ หน้าหนาวเราก็จะมัดไว้นะคะ เพราะว่า หิมะมัน แรงมากที่บ้านของแม่นะคะ หิมะตกหนักมาก ตอนนี้ก็แตกแล้ว ดอกตายนะคะ แตกใหม่เลย จริงๆแล้วอ่ะใบมันจะแห้งแบบนี้หมดเลย ช่วงที่หิมะตกอะค่ะ แบบนี้หมดเลยทั้งต้น เพิ่งปลูกมาปีแรกค่ะ ก็เลยคิดว่ารอดไม่รอด พอรอดแล้วเดี๋ยว ปีนี้ก็จะซื้อมาลงเพิ่มค่ะ ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ไปซื้อมาจากโฮมเซ็นเตอร์นะคะ ฟืนตรงนี้ เอาไว้สำหรับทำบาร์บีคิวค่ะ อันนี้ก็เป็น ต้นไม้ที่รอดจากหน้าหนาวมา อันนี้เป็นบอนไซนะคะ คุณแม่ลืมเอาเข้าบ้านตอนหน้าหนาว ไม่น่าจะรอด เสียดายมาก นี่มาช่วยคุณแม่ปวดนะคะ ตรงนี้ ダメ、汚いから。帽子どこ？うん。せーの。わーい。帽子どこ？ダメ。แบบนี้ せーの。
โจสึ อันนี้เป็นอาจิไซนะคะ หรือว่าไซบีเรีย ไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยียนะคะ พูดผิด โอเค กดดิ อันนี้จะปู แผ่นกันหญ้านะคะ เพราะปีที่แล้วไม่ได้ลองแผ่นกันหญ้าไว้หญ้าขึ้นเยอะมาก แม่ก็ทำเองนะคะ ไม่ได้มี กฎเกณฑ์วัดว่าจะต้องตรงหรืออะไรยังไง บายบายวะ บายบาย นี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศ บ้านคุณแม่ค่ะ นี่ค่ะ พี่สาวกับน้องสาวเล่นกันนะคะ
ยังไงคลิปนี้คุณแม่และลูกๆขอลาไปก่อน แล้วจะมาอัปเดตคลิปตกแต่งสวนและทำแปลงผักในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง YouTube ของคุณแม่กับเอมม่าจัง กับการใช้ชีวิตในชนบทญี่ปุ่นด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่กับน้องด้วยนะคะ
最後までご視聴いただきありがとうございました。